เห็นไปอยู่ช่วงนี้ไปอยู่แถวโคราช
ค่ะประโยไปประจำที่โคราชเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปไปประจำที่โคราชแล้วก็หาตัวเลขที่โคราช
ค่ะหาโคราชแถว <laughs> หาตัวเลขแถวโคราชค่ะ
อืม แล้วจะมีกี่ที่ที่ไปหาเนี่ย
ก็ที่ประโยไปประจำก็คือแม่แมวค่ะที่เน้นๆเลยที่ค่ะเน้นๆเลยคือแม่แมวแม่หมอแมว
เน้นๆแม่แมว อืมแล้วมีใครบ้าง มีแค่แม่แมวคนเดียวเหรอ
ค่ะมีแค่แม่แมว
เน้นๆเลย
เน้นที่แม่แมวเลยเจาะ
เจาะเจาะเจาะพื้นที่เลย
ค่ะเจาะพื้นที่คื
อ่า
อแม่แมวเลยค่ะเพราะว่าแกจะมี
จ้า
ร่างองค์กุมารเนาะร่างองค์กุมารที่แกจะให้แม่นมากค่ะ
อืม ให้แม่น
ค่ะให้แม่นมาก
ถือว่าตอนนี้หลายๆคนติดตาม
ค่ะ ค่ะ
แม่แมว
ค่ะ
ติดตามด้านตัวเลขของแม่แมว
ค่ะ
ที่ป้าโยไปติดตามแกกี่งวดแล้ว
ที่ประโยไปก็คือสองงวดนะคะ
สอง
ไปสองงวดแล้ว
สองงวดแล้ว
ค่ะที่ไปเจาะแม่แมวอยู่
อืม
ที่สองงวดแล้วค่ะ
และตัวเลขของแกเป็นยังไงบ้าง
ตัวเลขของแกก็คือ แกจะเน้นให้นะคะ
อืม อืม
ตัวเลขของแกก็คือแกจะเน้นให้คือวงกลมเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
ค่ะเม็ดเดียวของแม่แมว
เม็ดเดียวเลย
ค่ะ
แล้วรอบเนี้ย ได้ไปหาแกแล้วยัง
รอบนี้ไปหามาแล้วแกก็ให้มาแล้วแต่ว่าแกยังไม่วงยังไม่เน้นค่ะ
อืม ยังไม่วงให้ไม่เน้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าแกให้ตัวไหนมาบ้างตอนนี้
แกให้มางวดนี้นะคะก็แกจะให้มาหกตัว คือชุดหกตัวเลย
อืมแกจะให้หกตัวเลย
แกให้มาหกตัวเลย
กุมารก็จะให้แบบนี้เลย
ค่ะกุมารให้มาแบบนี้รอบแรกหกตัวเลยค่ะ
อืม ตัวไหนเนาะ
ก็จะมี564
ห้า ใจเย็นใจเย็น
ค่ะมี564นะคะ
ห้า หก สี่ เนาะแล้วก็อะไรอีกครับ
ค่ะ 283ค่ะ
สอง แปด สาม
ค่ะ
ให้มาแบบนี้เลย
แกให้มาแบบนี้เลยค่ะคือร่างกุมารแกให้มาแบบนี้เลยน้องน้องกุมารน้อยค่ะ
อืม แล้วเวลาป้าโยไปอยู่เนี่ยเขาจะตัดสองตัวสามตัวแบบไหนบ้าง
ที่ประโยไปอยู่นะคะไปเจาะก็คือแกจะตัดสองตัวสามตัวก็คือ ชุดที่แกให้มาหกตัวนี้นะคะ
จ้ะ
ชุดที่แกให้มาตัวแกจะให้เอาไปเป็นชุดสามตัวล่าง
จะเป็นสามล่าง
คือชุด สามล่างก็คือชุดหมุนสี่ครั้งหน้าหลัง
อ่า
ค่ะคือหกตัว
เป็นสามล่างก็คือ
ค่ะ
จะแยกกันสามตัว
ค่ะ
สมมุติว่า283
ค่ะ
ก็จะคืออีกหนึ่งชุด
ค่ะคือชุดหลังไป
เป็นชุดหลังไปแล้วก็564
ค่ะ ก็เป็นชุดหน้าค่ะ
ก็เป็นชุดหน้าอ๋ออันนี้เป็นชุดหน้าชุดหลังเลย
ค่ะ เป็นชุดหน้าหลังของค่ะเป็นชุดหน้าหลัง
อ๋อ ถ้างั้นเราก็ต้องนี่ไว้ดิเอาติดกันไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะค่ะ
เดี๋ยวผมขอเป็นสี่เหลี่ยมไว้ให้
แกจะให้มาหกตัวคือเป็นร่างน้องกุมารน้อยนะคะนะเป็นร่างกุมาร
ให้มาหกตัวก็ถ้านี้ก็
ค่ะให้มาหกตัว
สามตัวหลังเนาะ
ค่ะ
กับสามตัวหน้านะครับ
ค่ะ
เนาะทีนี้สองตัวมีบ้างไหม
สองตัวก็มีค่ะ
สองตัวแบบไหนพี่
สองตัวสองตัว ข้างล่าง
มีแบบไหน
ก็จะให้มาแกให้มาก็คือ แกให้มาก็59 83
ให้แค่นี้
ค่ะให้มาแค่นี้
59
ค่ะ
กับ83
83ค่ะ
ตัวที่หกตัวนั้นแกไม่ได้เอามาตัดไม่เอามาไขว้อะไรหรอก
ไม่ค่ะแกให้มาเป็นแบบนี้เลย
ให้มาแค่ ให้มาแบบนี้แต่แกยังไม่เน้นใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่เน้นคือหกตัวที่แกให้มานี่คือจะเป็นชุด
อืม
หน้าหลัง
อ่า
ค่ะเป็นชุดหน้าหลัง
ชุดหน้าหลัง วันที่หนึ่ง
ค่ะก็เข้าของแกนะคะ ชุดหน้าหลังแล้วก็
แบบนี้เนาะแบบนี้ใช่ไหม
ชุด
อันไหนแบบไหน
83
อ๋อ ผมเขียนผิดว่า85
ค่ะ
ตามจริงมัน83โทษทีโทษทีโอเค
ค่ะ
อ่ะน้องนะครับก็ต้องขอขอบคุณป้าโยนะครับที่เอามาแบ่งปันกันนะครับกับวันนี้เราติดตามตัวเลขของ
ค่ะ ค่ะ แม่หมอแมว
แม่หมอแมว
ซึ่งเป็นร่างของกุมาร
เป็นร่างของ น้องกุมาร
น้องกุมารน้อยค่ะ
น้องกุมารน้อยเนาะนะครับก็
ค่ะ
ลองมาติดตามดูเพราะว่าหลายๆคนก็ได้โชคได้ลาภกับน้องกุมารบ่อยอยู่แล้วเนาะนะครับก็ขอบคุณนะขอบคุณป้าโยมากๆนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอติดตามชุดเน้นวันที่31นะคะชุดเน้นวงกลมตัวเดียวเม็ดเดียวเลยค่ะ
ครับที่ จ้ะ จ้ะจ้ะโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนั้นเสร็จแล้วพโยยกนี่ผมอีกรอบหนึ่งครับนี่ชัดเจนครับ ตัวนั้นเขียนผิดแต่ขีดค่านะครับไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวอารมณ์นิดนึงครับ
ค่ะ
โอเคครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นของแม่แมวนะครับแม่แมวยังไม่เน้นนะแม่แมวให้ไป
ค่ะยังไม่เน้น
ลุ้นกันก่อนนะครับสำหรับแนวทาง
ชุดนี้
อันนี้ชุดนี้คือเอาไป ลอตเตอรี่ไปหาลอตเตอรี่คือชุดสามตัวหน้าหลัง
อืม
ที่แกให้มาเนี่ย
อืมเป็น
อ๋อคือให้ข้างบน6ตัวนี่คือ
ค่ะ คือที่แกให้เขียนให้หกตัวนี้คือชุดหน้าหลังหมุน
หมุน 4ครั้ง
หมุนสี่ครั้งแกให้ไปหาหยิบลอตเตอรี่ก่อนนี่คือชุดนี้
อ๋อ คืออ๋อแม่แมวมีแบบนี้ด้วยเนาะแปลก
ค่ะ
ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกัน นี่แหละเนาะคืออะไรนะ หน้าหลังเหรอข้างบน
นี่ชุดหน้าหมุนหน้าหลังสี่ครั้งเนาะ
อ๋อลอตเตอรี่เลขหน้า
ใช่ไหม ค่ะอันนี้
สองครั้งเลขหลังสองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ล่าง
ค่ะคือแกจะเน้นล่างอย่างเดียวบนแกไม่เน้น
อ๋อ ครับแกแค่นี้
ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอชุดวงกลมวันที่31นะคะวันที่31แกจะวงกลมเน้นเม็ดเดียวเพราะว่าตั้งแต่ประโยไปตามก็ คือเข้าสองงวดไปตามสองงวดก็คือเข้าตัววงเลยสองงวดแล้วก็ตัวเม็ดเดียว
ครับ
เม็ดเดียวของแกเลยวันที่31รอลุ้นกันอีกทีค่ะ รอติดตามเนาะกดรอ
เดี๋ยวอันนี้วางก่อนครับแล้วขอถามนิดนึง ส่วนแม่ร่าง แม่แมวเนี่ย ส่วนมากแกเป็นร่างทรงใช่ไหมครับ
เป็นร่างทรงค่ะ
อ๋อ
เป็นร่างทรงกุมาร น้องกุมารน้อย
ร่างทรงกุมาร ครับ
ค่ะ
แกเคยให้เข้ามากี่งวดแล้วครับ
ตั้งแต่ประโยไปตามนะคะก็คือเข้าสองงวดเลยที่ประโยไปตามแต่ก่อนหน้านั้นนะที่ประโยไม่ได้ไปตามก็คือเข้ามาตลอดของแกค่ะเข้ามาเรื่อยๆ
เข้ามาเรื่อยๆ อ๋อ
แต่ที่ประโยไปตามก็คือสองงวดแล้วก็ตัวเน้นด้วยค่ะ
ครับ ก็ฝากไว้พิจารณาครับท่านผู้ชมทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะออกอะไรแต่ทุกอย่างก็คือแนวทางวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นของแม่แมวนะครับแม่แมวยังไม่เน้นนะแม่แมวให้ไป
ค่ะยังไม่เน้น
ลุ้นกันก่อนนะครับสำหรับแนวทาง
ชุดนี้
อันนี้ชุดนี้คือเอาไป ลอตเตอรี่ไปหาลอตเตอรี่คือชุดสามตัวหน้าหลัง
อืม
ที่แกให้มาเนี่ย
อืมเป็น
อ๋อคือให้ข้างบน6ตัวนี่คือ
ค่ะ คือที่แกให้เขียนให้หกตัวนี้คือชุดหน้าหลังหมุน
หมุน 4ครั้ง
หมุนสี่ครั้งแกให้ไปหาหยิบลอตเตอรี่ก่อนนี่คือชุดนี้
อ๋อ คืออ๋อแม่แมวมีแบบนี้ด้วยเนาะแปลก
ค่ะ
ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกัน นี่แหละเนาะคืออะไรนะ หน้าหลังเหรอข้างบน
นี่ชุดหน้าหมุนหน้าหลังสี่ครั้งเนาะ
อ๋อลอตเตอรี่เลขหน้า
ใช่ไหม ค่ะอันนี้
สองครั้งเลขหลังสองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ล่าง
ค่ะคือแกจะเน้นล่างอย่างเดียวบนแกไม่เน้น
อ๋อ ครับแกแค่นี้
ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอชุดวงกลมวันที่31นะคะวันที่31แกจะวงกลมเน้นเม็ดเดียวเพราะว่าตั้งแต่ประโยไปตามก็ คือเข้าสองงวดไปตามสองงวด